วันนี้ก็เป็นเวรถูหน้าบ้าน จริงๆฉันก็ได้ถูในบ้านเสร็จแล้วเด้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเดี๋ยวจะมีคนเบื่อจะมีคนว่ามีแต่คลิปถูบ้านแท้ก็บ่มีอะไรทำเนาะที่ถ่ายคลิปทุกวันน่ะส่วนหนึ่งน่ะฉันก็ตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกดูด้าทุกคลิปที่ฉันทำน่ะฉันเซฟเข้าแฟลชได้ทุกอันเลยเด้จริงแล้วทุกวันเนี่ยชีวิตฉันบ่ค่อยว่างเลยเด้นั่งพักบ่ได้มันมีแต่แนวให้ทำแหมสมัยเรียนน่ะฉันอยากหางานทำที่แบบว่าหยุดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดประจำปีวันหยุดชดเชยน่ะแล้วก็ตอนที่ฉันเป็นลูกน้องเขาน่ะฉันหาแต่วันลาเด้
เดี๋ยว จริง คอย
แต่ที่หาวันหยุดเด้หยุดไปก็บ่ได้คิดอะไรเด้คิดแต่ว่างานบ่แล้วเดี๋ยวเปิดงานมาเดี๋ยวก็ค่อยทำใหม่ก็ได้แต่พอฉันได้ลาออกน่ะก็คิดว่าชีวิตมันจิสบายเด้มันเป็นงานของเจ้าของอยากหยุดเมื่อไรก็ได้หยุดแต่ว่าความเป็นจริงแล้วน่ะอยากหยุดก็ห้ามหยุดยิ่งวันไหนมีงานสั่งน่ะบ่ได้ออกไปไหนดอกเสาร์อาทิตย์ก็คือกันบ่ต้องพูดถึงทำงานทุกวันเทศกาลดาเด้อบ่มีดอกวันหยุดชดเชยน่ะวันหยุดของทุกคนน่ะมันก็คือวันทำงานของฉันตอนนี้น่ะชีวิตของฉันมันกำลังที่บ่ว่างอีกตลอดไป
ยิ่ง
<laughs> ก็ได้พากันมานั่งคิดเด้ว่าต่อไปนี่เองต้องตื่นไปเปิดร้านตั้งแต่หกโมงเช้าปิดร้านอีกทีก็สองทุ่มจิได้อาบน้ำกี่โมงลูกล่ะจิได้นอนกี่โมงแต่ก็ยังว่าแหละชีวิตมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปบางคนก็คิดเด้ว่าฉันน่ะอยู่บ้านสบายพอดูคลิปนี่คิดใหม่ได้ยัง <laughs> เมื่อคืนนี่ที่ว่าก็อาการบ่ค่อยดีเท่าไหร่มีอาการตัวลุ่มๆมีน้ำมูกแล้วก็ไอดาวันนี้ฉันก็เลยให้หยุดโรงเรียนก่อนเดี๋ยวจะเอาไปติดเพื่อนนี่ก็เป็นอาการของคนป่วยป่วยจริงๆบ่ป่วยคือบ่นอนฉันเลยอยากป่วยละนอนเด้ทุกวันนี่น่ะป่วยก็ต้องทำงานบ่มีวันลาป่วยก็เขาดอกอาการของคนป่วยก็ยังซนคือเก่าวันนี้ในห้องที่ว่าก็ลาหลายคนเลยน่าจิบ่สบายแล้วก็ติดกันฉันก็ได้บอกพี่ตั้มเด้ว่าฉันน่ะทอดไก่ไว้ให้ลูกแล้วเด้อเดี๋ยวจิขอตัวไปอาบน้ำก่อนหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินด้าพออาบน้ำเสร็จก็จิมาทาครีมบำรุงเหมือนเดิมตัวแรกก็จิเป็นเซรั่มแอปพูตามด้วยเซรั่มไบอินครีมกดออกมาแค่สองจึกเท่านั้นแค่นี้ก็ทาได้ทั่วหน้าแล้วรอให้ครีมซึมเข้าหน้าแล้วก็ตามด้วยเครื่องสำอางนั่นแหละอยากทาอะไรก็โบเข้าไปแต่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ลูกออกไปทำธุระข้างนอกแต่งแบบไหนก็ได้คือเก่านั่นแหละเพราะว่าแต่งบ่เป็นคุณพ่อก็รับหน้าที่หาข้าวให้ลูกกินแล้วก็ป้อนยาลูกด้าวันหยุดแบบนี้แล้วก็ป่วยด้าฉันก็บ่อยากเข้มงวดกับลูกเท่าไหร่วันนี้ก็จิได้โควตาดูการ์ตูนตอนกินข้าวไปด้าจิออกไปทำธุระข้างนอกฉันก็จิมาทำกับข้าวให้พี่ตั้มก่อนเดี๋ยวผู้ชายจิหิว
รอ ก่อน
<laughs> ผู้ชายบ้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายเด้สบายทั้งสองคนเลยทั้งลูกทั้งผัวเช้ามาก็มีแค่หน้าที่กินข้าวทุกอย่างน่ะฉันทำไว้หมดแล้วภาพมาที่กับข้าวเออนั่นฉันพากบ่ทันอีกแล้วเอาเอาพริกลงไปเอาลงไปคั่วใส่หมูลงไปคนใส่น้ำในครกลงไปด้า
ตัด
ตามด้วยปลาหมึก คนให้แค่พอสุกก็พอเด้อ อย่าให้สุกหลายเดี๋ยวปลาหมึกมันจิเหนียว พอปลาหมึกเริ่มได้ที่ก็ตามด้วยผักคะน้า พอรู้หรือยังว่าฉันที่ทำเมนูอะไร วันนี้ฉันก็ที่ทำผักคะน้าผัดใส่หมูแล้วก็ปลาหมึกด้า แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลย ผงชู น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยโคเลโคเลให้มันเข้ากัน
โค
แล้วก็เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟวันนี้ฉันก็สิออกไปทำธุระข้างนอก
วัด
แล้วก็สิฝากทิวาไว้กับพี่ตั้มสักครึ่งวัน เพราะว่าทิวาบ่สบาย ถ้าทิวาบ่ป่วยก็คงสิได้ไปด้วยกันหมดทุกคน ก็จิแวะดูเขาเอาเสามาลงก่อน วันนี้ช่างก็ได้ทำการมาขุดหลุมทำคาน เพราะว่าพรุ่งนี้แมคโครสิเข้ามากดเข็ม แล้วก็จิให้เขาขุดฝังท่อน้ำประปาเลย เพราะว่าหาวิธีต่อน้ำได้แล้วนี่เจ้าของร้านคนเสื้อดำๆนั่นน่ะก็มาคุมงานเองเลยเด้
วัน
มาหาลุงแอมทีไรอยู่ได้แต่ตลับเมตรของลุงแอมนั่นแหละ บอกว่าอยากได้ ป่ากฐินนี่ก็พอดีเลยเด้ เป็นร่มไม้ได้อย่างดีเลย เอาไว้ให้ช่างได้นั่งพัก พอร้านเสร็จก็จิหาคนมาตัด ที่นี่มันก็โล่ง ขับรถมานี่มองเห็นร้านฉันตะไกแน่นอนช่างก็ได้แซวนะว่า
ช่าง
นี่ดินเพิ่งถมเมื่อวานจริงๆเหรอ มันแน่นมากเลยนะ ขุดแทบไม่ออก กะทีมงานมิตรนครเขาจัดให้แบบบ่ให้เสียชื่อเลยแหละ ทั้งรถบด รถเกต รถแมคโคร พร้อมทุกอย่างแถมยังจิหาคนตัดต้นกฐินให้อีกน่ะ
แถม
ร้านเสานี่ฉันก็เป็นลูกค้าประจำเขาอีกเด้ สั่งของก็เข้าทุกปี ปีนี้เขาก็ถามอีกเด้ว่า ปีนี้พี่ทำอะไรอีก <laughs> ก็คงได้ทำแต่ปีนี้แหละ ปีหน้าเงินหมด <laughs>